สวัสดีครับทุกคน วันนี้แอดมินอยู่ที่หมู่บ้านมอญตรง แม่น้ำแควน้อยมาเที่ยว มาเที่ยวมานอนนอนพักอยู่แพที่จังกะลับมาอีกแล้วครับผมแต่รอบนี้มาเอ่ออยู่อีกจุดหนึ่งเขามีสองแพ ที่จังกะลับเขามีสองแพแพล่างแพบนนานแล้วมันได้มาแพบนนี่คือวิวของแพบน แพเขาเรียกว่าแพบนแพมีแพบนแพล่างดูวิวตรงนี้ครับผม อย่างงามอย่างงาม แอดมินจะพาคนไปเที่ยวโอ้ กอไผ่นะ ดูบรรยากาศเที่ยวหมู่บ้านมอญหาดูวิวทิวทัศน์ที่มัน อืม สวยๆแบบธรรมชาติธรรมชาติแต่มันสี่โมงเย็นแล้วสี่โมงเย็นแล้วมันค่อนข้างที่จะมืดนะแต่ก็มองเห็นอยู่ครับผม มองเห็นช่องทาง <laughs> ในการเดินอยู่ ไผ่กอนี้ก็ใหญ่ใหญ่กี่ปีแล้วนี่กี่ปีเกี่ชาติแล้วมีไผ่มาอยู่ตรงนี้ ดูกอไผ่ตรงนี้นะเหมือนเขาไม่ได้เคยตัดออกเลยนะเหมือนกับงอกออกมาแล้วก็ปล่อยให้ขึ้นธรรมชาติ ที่งอกใหม่ก็ขึ้นไปอันเก่าก็ไม่ตัดออก <laughs> โอ้โห ทางเข้าหมู่บ้านครับทุกคน นี่คือทางเข้าหมู่บ้าน เอ่อซุ้มซุ้มทางเดินนะพี่ ซุ้มทางเดินนี่ก็ทำด้วย เอ่อ ยาคามุงมุงด้วยยาคา มาดูหมู่บ้านชาวมอญนี่บ้านบ้านก็เป็นแบบนี้แหละ มาทักทายคุณยายหน่อย คุณยายสวัสดีครับ อุ้ยเรียกไม่ใช่เรียกคุณยาย ต้องต้องเรียกต้องเรียกพี่ <laughs> โอ้ สวัสดีครับคุณยาย วันนี้มีอะไรให้อุดหนุนมั่งนี่ มีอะไรให้อุดหนุน
ฮะ
มีอะไรให้อุดหนุนมั่ง มีอะไรให้อุดหนุนมั่งวันนี้จะมาช่วยซื้อ
อ๋อฮะ
อะไรอ่ะมีเย็นไหมอันเนี้ย
ไม่
มีเย็นปะขวดเท่าไหร่
ทดซ้ำสืบค่ะ
โอเคเอามาเลยขวดหนึ่ง ไปถ้ำนานแล้วไม่ได้ไปอ่ะ ตรงไปตรงนั้นเลยใช่ไหม
ค่ะ
นี่ได้อุดหนุนของอุดหนุนเครื่องดื่มคุณยาย อ่ะโอเคนะผมไปต่อแล้วนะยายนะ
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าบริเวณนี้เป็นชุมชนชาวมอญชุมชนคนคนมอญ คนไทยเชื้อสายมอญนั่นก็จะมีโรงเรียนนี่สอน สอนอะไรสอน เอ่อ สอน หนังสือมอญด้วยนะตรงนี้เป็นโรงเรียน <laughs> เพราะว่า ช่วงปกติเขาก็ไปเรียนที่ โรงเรียนไทยเสาร์อาทิตย์ก็จะมาเรียนอะไรอยู่ตรงนี้ แบบมอญๆ แอดมินจะพาทุกคนพาพา เดินดูตรงนี้นะครับผมว่าโหจะสามสิบปีแล้วไม่ไม่เคยเดินมาตรงนี้ นานมากเลย แต่วิวตรงนี้มันจะเป็นธรรมชาติมันนอกเหนือจากหมู่บ้านจาก จากหมู่บ้านชาวมอญแล้วก็โรงเรียนเอ่อโรงแรม ที่พัก โอ้โห จะมีอะไรดูไหมครับนี่ตอนนี้ก็จะห้าโมงเย็นอยู่แล้ววันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชอบกอไผ่พวกนี้จังเลย เหมือนไม่เคยถูกตัดเลยนะ ดูนะ เหมือนเขาไม่เคยถูกตัดเลย <laughs> ดูสิ เหมือนไม่เคยถูกตัด เกิดมาก็ หน่อก็ ไม่ไม่ได้ถูกกิน แล้วก็โตมาเรื่อยๆในในสภาพป่า จริงๆอะป่าไผ่ แต่อย่างว่าเมืองกาญนี่ป่าไผ่เยอะ เข้าป่าเข้าดงไปแล้ว แอดมินไง พาเข้าป่าเข้าดงไปแล้ว ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยว แม่น้ำแควน้อยแล้วก็มีโอกาสได้มานอนที่จังเกิลลามนะครับผม อย่าลืมขึ้นมาชม หมู่บ้านมอญแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะ ดูแค่หมู่บ้านมอญด้วย ข้อจำกัดเรื่องเวลาบางคนก็มาค่ำ มีเวลาขึ้นมาดู แต่ว่าบางคนก็มาดูได้แค่ หมู่บ้านมอญ แต่วันนี้แอดมินก็มีเวลาเยอะก็เลย มีโอกาสเดินมาไกลห่างจากไกลจากหมู่น้ำหมู่บ้านมอญ แล้วเข้ามาตรงนี้กะว่าจะไป ชมวิว แม่น้ำแควน้อย ถ้าไม่มืดก่อนนะ ก็เดินแบบเดินไกลอยู่นะครับผมจากที่พัก โอ้โห ยุงเยอะด้วยพี่น้อง ยุงเยอะด้วย ดูจะเข้าป่าเข้าดงไปแล้วเนี่ย ทางก็เล็กลงเล็กลง เหมือนเดินอยู่ในป่าไผ่ยังไงอย่างนั้นนะ <laughs> จะไปเจอเพชรพระอุมาไหมเนี่ย กล้องฝั่งนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กล้องฝั่งนี้ ดูมืดตื้อๆเลยพี่น้องเริ่มมืดละ ด้วยความเขาเป็นป่าเนาะ ยุงก็เยอะ เราจะมาเดินถึงตรงไหนนี่ ถึงตรงนี้ละ ยังพอมีแสงให้เห็นอยู่ครับผมต้องรีบเดินแล้ว ก่อนที่จะมืดกว่านี้ที่อยู่ในป่าเนาะอยู่ในเขาเนาะ พอตะวันจะตกดินก็มืดเร็ว ไฟก็ไม่มีด้วยนะแอดมินไม่ได้เอาไฟมาด้วย โอ้ ได้ยินเสียง โอ้โห ต้องทำเวลาเพื่อจะไปเห็นวิว วิวแม่น้ำแควน้อย อัพ ต้องเร่งแล้วครับผมถึงขั้นต้องวิ่งแล้วเนี่ย แอดมินวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว จุดเดินเล่นเดินป่า นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมาไม่ถึงหรอก <coughs> โอ้ขออนุญาต ต้องมาไหว้พระแล้วล่ะฮะ ขออนุญาตไหว้พระทำ มาดูวิวไหว้ ดูวิวก่อนแล้วค่อยไหว้พระก่อนกลับ มาถึงนี่แหละครับผมจุดหมายปลายทาง มานั่งจุดนั่งลมนั่ง ชมวิวสำหรับคนที่ มีเวลานะครับผม โหบอกได้เลยวิวนี้สวยสวยมาก ได้เห็นจังเกิลล่างเอ่อแพล่างเรามองไม่เห็นแพบนนะเห็นแต่แพล่าง ดูวิวเสร็จก็ได้เวลากลับแล้วครับรีบกลับก่อนจะมืดมากกว่านี้ ก่อนจะมืดมากกว่านี้ขอไหว้พระก่อนนะครับผมแต่ตรงนี้ไม่ใช่วัดแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านก็เป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัดด้วยเนาะ ได้เวลาเดินกลับเลยครับมาแป๊บหนึ่งจริงๆอยากจะอยู่นานกว่านี้แต่ว่า ด้วยข้อจำกัดเรื่องเวลาที่มันมืดเนาะมันมืด สำหรับทริปนี้ อี พี นี้ก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมจากแอป เอฟ ซี แอดมินทุกท่าน เจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับผม